สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูน้ำฝนอีกเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันขึ้นปีใหม่นะคะ โดยเราจะเรียนกันตั้งแต่วันจันทร์ที่ 27 ธันวาคมนะคะ ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 31 ธันวาคมนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีการศึกปีพุทธศักราช 2564 นะคะ โดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนะคะ เป็นต้นไปจะเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ในปีพุทธศักราช 2565 นะคะ วันปีใหม่นี้เป็นวันที่เด็กๆหลายๆคนนะคะ เฝ้ารอเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูน้ำฝนมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่า วันขึ้นปีใหม่กันก่อนนะคะ ความหมายของคำว่าปีใหม่นะคะ 1 มกราคมนะคะ ความหมายของคำว่าปีใหม่ตามพจนานุกรมนะคะ ฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายของคำว่าปีไว้ดังนี้นะคะ ปีนะคะหมายถึงเวลาขั้วโลกนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์ ครั้งหนึ่งราว 365 วันนะคะ เวลา 12 เดือนตามสุริยุคตินะคะ ดังนั้นปีใหม่นะคะจึงหมายถึงการขึ้นรอบใหม่นะคะ หลังจาก 12 เดือนหรือว่า 1 ปีนั่นเองนะคะ 1 ปีมี 12 เดือน เริ่ม 1 เดือนใหม่ก็คือเริ่มปีใหม่ของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าปีใหม่ของไทยนะคะที่เรา นับกันว่าเป็นปีใหม่ไทยนั่นก็คือจะเป็นเดือนเมษายนนะคะ จะอยู่ในช่วงสงกรานต์นั่นเองจะเป็นปีใหม่ไทยนะคะ ต่อมาเรามาดูกิจกรรมที่มักจะยึดถือปฏิบัติในวันขึ้นปีใหม่นะคะ มาดูว่าคุณครูน้ำฝนยกตัวอย่างกิจกรรมใดมาบ้างนะคะ จะตรงกับที่เด็กๆเคยปฏิบัติหรือเปล่านะ ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ กิจกรรมที่ 1 ก็คือ กิจกรรมทำบุญตักบาตรนะคะ โดยอาจจะตักบาตรที่บ้านนะคะ หรือว่าไปที่วัดก็ได้เนาะ หรือตามสถานที่ต่างๆก็ได้นะคะ เด็กๆ ที่ทางราชการเชิญชวนไปก็ได้นะคะ เราไปร่วมทำบุญนะคะ ที่ตรงไหนก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญตักบาตรเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ การบริจาค ทรัพย์นะคะ การบริจาคเงินช่วย เหลือต่างๆเนาะ มาดูกิจกรรมต่อมานะคะ กิจกรรมต่อมานั่นก็คือ การไหว้ขอพรผู้ใหญ่นะคะ การกราบขอพรจากผู้ใหญ่นะคะ และอวยพรเพื่อนฝูง การมอบของขวัญนะคะ หรือว่ามอบช่อดอกไม้ มอบของที่ระลึกให้กับเพื่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นการส่งบัตรคำอวยพร สคส.ต่างๆนะคะ การที่เด็กๆทำการ์ดอวยพรปีใหม่ในชั้นเรียนนะคะ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรานะคะนิยมที่จะปฏิบัติหรือว่านิยมที่จะทำกิจกรรมนี้นะคะเหมือนกันนะคะ กิจกรรมต่อมาก็คือจะเป็นการจัดงานเลี้ยงนะคะ ใครๆก็ชอบการจัดงานเลี้ยงใช่ไหมคะ เด็กๆหลายคนก็เฝ้ารอวันนี้วันที่เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนะคะ ได้กินเลี้ยงสังสรรค์กันมีความสุขนะคะ การจัดงานรื่นเริงนะคะ การจัดเลี้ยงในหมู่บ้านในบ้านของเรานะคะ จัดเลี้ยงกับเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง หรือว่าตามหน่วยงานต่างๆเลยนะคะ ที่เด็กๆเคยพบเจอเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมการจัดงานเลี้ยงใช่ไหมคะ การฟื้นฟูวัฒนธรรมนะคะ คตินิยมแล้วก็จารีตประเพณีของชาติไทยนะคะ วันขึ้นปีใหม่นี้นะคะ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ ที่จะทำให้เรานะคะได้ทบทวนถึงการดำเนินชีวิตในอดีตนะคะ เพื่อที่เราจะได้แก้ไขข้อที่บกพร่องนะคะ ที่เกิดขึ้นในอดีตให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ คุณครูน้ำฝนนะคะ ก็ขออวยพรให้เด็กๆนะคะสำหรับปีใหม่กับวันใหม่นี้นะคะ ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ขอให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เด็กๆและครอบครัวนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เด็กๆเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นเด็กดีของคุณครู แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนนะคะ ให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เป็น พลเมืองที่ดีนะคะของประเทศชาติสืบไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูน้ำฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ